เดี๋ยวจะมา unbox แกะกล่องของใหม่ อันนี้เป็นดัมเบลเทพนะครับ ดัมเบล ดัมเบลเทพ ปรับน้ำหนักได้สองถึง ยี่สิบกิโล ตัวนี้เล่นดีมาก ข้างในเป็นไงนี่ครับ แกะออกมาก็จะมีคู่มือ นะครับ คู่มือการใช้งาน นะครับ เป็นใบ นะครับ มาดูข้างใน จะมีโฟมประกบมา นี่ครับ ข้างในก็เป็นตัวดัมเบล แล้วก็เป็นตัวฐาน ส่วนขาขาแหลกเนี่ย จะแยกอยู่อีกกล่องหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นตัวมัน แยกอ่าเดี๋ยวจะหยิบออกมาดูเลย อ่ะไม่ใช่เล่น นะครับ ผมเอาวางก่อน โอเคครับ นี่ครับ จะมีฐานวาง เวลาปรับเนี่ย ต้องเอาไว้ตรงฐานก่อนนะครับ ถึงจะปรับได้ ถ้าอยู่ข้างนอกปรับไม่ได้ ถ้าจะลดน้ำหนักมาก็มาฝั่งลบนะครับ ก็กดไป สิบหก สิบหกก็ยกออกมานะนะ สิบสองเห็นไหมครับ แปดโล สี่โลนะครับ มันก็จะเล็กยืดหกหดเล็กตาม สองก็จะสั้น แกนจะไม่ยาวเหมือนดัมเบลอื่นนะครับ ยาวเกะกะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับขา แต่ขาไม่ได้แกะประกอบนะครับ เอาไว้เอาไว้เวลาส่งแล้วค่อยประกอบไป นะครับ นะครับ เรียบร้อย unbox ให้ดู เห็นชัดๆ มีคู่เดียว